สถานการณ์บริเวณชายแดนไทย กัมพูชาใกล้ปราสาทตาเมือนธมยังคงเป็นที่จับตามองอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหลังจากที่ฝ่ายทหารไทยได้มีการนำรั้วลวดหนามไปติดตั้งบริเวณรอบปราสาท ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาการดำเนินการครั้งนี้เกิดขึ้นภายหลังจากการปะทะอย่างรุนแรงระหว่างทหารไทยและกัมพูชา ซึ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม โดยฝ่ายกัมพูชาได้ยิงอาวุธหนัก เช่น RPG เข้ามาในพื้นที่ที่ฝ่ายไทยดูแลอยู่ประมาณ 200 เมตร ส่งผลให้ทหารไทยต้องตอบโต้กลับด้วยอาวุธเบา และหนักจนสถานการณ์เริ่มลุกลาม และสร้างความตึงเครียดทั้งสองฝ่าย ตั้งอย่างมากอย่างไรก็ตามภายหลังการปะทะที่กินเวลาหลายชั่วโมงทั้งสองฝ่าย ได้มีการเจรจาเพื่อยุติความรุนแรง และสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงได้ในวันที่ 28 กรกฎาคม โดยมีการส่งตัวแทนระดับสูงของทั้งสองประเทศเข้าร่วมเจรจาที่ชายแดนหลังจากการหยุดยิงทหารไทย ได้เข้าควบคุมพื้นที่โดยรอบปราสาทตาเมือนธม และเริ่มทำการปิดทางขึ้นจากฝั่งกัมพูชารวมถึงนำรั้วลวดหนามไปติดตั้งเพื่อความมั่นคงในพื้นที่โดยฝ่ายไทย ระบุว่าเป็นการดำเนินการเพื่อป้องกันการรุกล้ำเพิ่มเติม ไม่ใช่การยึดครองอาณาเขตของกัมพูชาอย่างที่มีข่าวบางกระแสบิดเบือนความเคลื่อนไหวนี้สร้างความไม่พอใจในหมู่ประชาชนกัมพูชาบางกลุ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวที่พยายามเดินทางมาเยี่ยมชมปราสาทจากฝั่งกัมพูชา ซึ่งบางรายได้มีการตะโกนด่าว่าทหารไทยรวมถึงกล่าวหาว่าฝ่ายไทยล้ำเส้นแดนและละเมิดสิทธิทางวัฒนธรรมของกัมพูชาเหตุการณ์ล่าสุด ที่ได้รับความสนใจคือกรณีที่นักท่องเที่ยวหญิงชาวกัมพูชาคนหนึ่ง เดินทางมายังจุดชมปราสาทและเกิดการโต้เถียงอย่างรุนแรงกับเจ้าหน้าที่ทหารไทย ทำให้ทหารกัมพูชาที่อยู่ใกล้เคียง ต้องเข้ามาเจรจาเพื่อควบคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลายอย่างไรก็ตามการกระทบกระทั่งในลักษณะนี้ยังไม่ส่งผลกระทบต่อข้อตกลงหยุดยิง หรือความสัมพันธ์ทางการทูตโดยตรงเนื่องจากรัฐบาลทั้งสองประเทศยังคงยืนยันที่จะใช้ช่องทางเจรจาและความร่วมมือระหว่างกันเพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนอย่างสันติในขณะที่ข่าวบางสำนักใช้พาดหัวที่ชวนตื่นตระหนกเช่นเขมรแตกตื่น ไทยยึดครองเบ็ดเสร็จ หรือช็อกหนักเมื่อรู้ความจริง ซึ่งมีลักษณะเป็นการสร้างกระแสเกินจริง ความเป็นจริงแล้วสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังอยู่ในขอบเขตของการควบคุมทางทหาร โดยไม่กระทบต่ออธิปไตยทางกฎหมาย หรือมีการเปลี่ยนแปลงเขตแดนอย่างเป็นทางการทัก งอนี้การดำเนินการต่างๆ ยังอยู่ภายใต้การเฝ้าระวังจากองค์การระหว่างประเทศ รวมถึงแรงกดดัน จากนานาชาติที่เรียกร้องให้ทั้งสองประเทศยุติการกระทำใด ๆ ที่อาจนำไปสู่ความรุนแรงเพิ่มเติมการรักษาความสงบในบริเวณชายแดน จึงเป็นเป้าหมายหลักที่ทั้งไทยและกัมพูชายึดถือในช่วงเวลานี้